เป็นชิ้นเล็กๆใส่ถ้วยลงไป
เวลาที่เราตุ๋นช็อกโกแลตนะคะคุณผู้ชมก็จะตุ๋นคล้ายๆกับ ทำเนยละลายนะคะ ก็ใช้ภาชนะใส่ช็อกโกแลตก่อนแล้วก็ถึงจะไปวางไว้บนกระทะนะคะหรือหม้อก็ได้นะคะที่มีน้ำอยู่
อันนี้เราตุ๋นไว้เมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าเจออากาศเย็นๆมันก็เลย
ใช่ค่ะก็แข็ง
ข้นนะคะแข็งตัว เพราะฉะนั้นในส่วนของ ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตสีอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็ ตัดเท่าที่เราจะใช้นะคะไม่ต้องจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
อันนี้สีเขียวใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนสีอื่นๆนะคะอันนี้ อันนี้แช่ลงไปในน้ำร้อนอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมมีกระทะสักใบหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็มีถ้วยหรือพิมพ์ขนมเล็กๆตัดตัวช็อกโกแลตใส่ถ้วยลงไปแล้วก็มานำแช่ลงไปในน้ำร้อนตัวช็อกโกแลตพอได้รับความร้อนมันก็จะเป็นไงคะนุช มาละลายนะคะละลาย
มันก็จะละลายค่ะ
ท่านผู้ชมก็เคยทำแล้วไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตสีสีดำนี่ก็ได้นะคะช็อกขาวช็อกดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักในส่วนของช็อกโกแลตเนี้ยใส่ ถุงนะคะใส่ถุง อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตสีเขียวท่านผู้ชมนะคะ พอละลายดีแล้วนะคะคนพออุ่นๆนะคะท่านผู้ชมก็เทใส่ถ้วยเทใส่ถุงนะคะ อย่างเงี้ยง่ายๆนะคะ เอาไว้สำหรับตกแต่ง นะคะ แอบไว้ข้างหลังนะคะนุช
ค่ะ
นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตัด ถุงนะคะปลายแหลมๆเนี่ยนะคะก็จะได้ในส่วนของ ตัวช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะท่านผู้ชมเราก็จะบีบมาส่วนตกแต่ง ถ้าเราต้องการสีเดียวนะคะอย่างนี้นะคะ บีบให้เป็นเส้นนะคะ เราสามารถจะบีบลวดลายได้หลากหลายนะคะ จะบีบเป็นจุดหรือบางท่าน อยากจะจุ่มลงไปก็ได้นะคะ จะสีเดียวสองสีนะคะก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวสีต่อไปแล้วก็ถ้าเราต้องการสีอื่นนะคะท่านผู้ชมก็ เตรียมนะคะ สำหรับช็อกโกแลตแบบนี้ท่านผู้ชมนะคะพอละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกลงมานะคะคนพอช็อกโกแลตอุ่นๆ อันนี้คือส่วนตกแต่งถ้าท่านผู้ชมจะไม่ตกแต่งสีสันแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นโดนัทจิ๋วที่มีเฉพาะในส่วนของพวกเม็ดมะม่วงนะคะ หรือเม็ดอัลมอนด์สไลด์ เราก็จะตักในส่วนของตัวช็อกสีนะคะใส่ถุงนะคะเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลาย นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยากได้สองสีสามสีก็บีบทับลงไปก็ได้แบบนี้นะคะ สีเดียวอาจจะไม่สวยไม่เร้าใจก็หลายๆสีก็ได้นะคะ มีสีชมพูก็มีนะนุชนะ
ใช่ค่ะ
นะคะบีบ ด้วยกันก็ได้นะคะสองมือเลยค่ะ น้ำตาลสีเผื่อใครชอบน้ำตาลสีก็สามารถที่จะโรยน้ำตาลสีก็ได้นะคะนุชเผื่อสีเขียวอย่างเงี้ยบางทีดูแล้วว่ามันคล้ำไปกับสีน้ำตาลเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะเติมน้ำตาลสีไปก็ได้นะคะ นะคะได้ทั้งนั้นเลย นะเราชอบแบบสีอะไรก็สามารถที่จะตกแต่งได้นะคะ ในส่วนของตัวโดนัทจิ๋ววันนี้นะคะ สีมันเข้มมันดำนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนตกแต่งที่มันมีสีสันก็จะทำให้ดูน่าทานมากขึ้นนะคะแต่ว่าเวลาเราขายเนี่ยนะคะนุช
น่าทานมากขึ้น
เวลาที่นุชขายนุชนุชแต่งสีไหม
ไม่ได้แต่งค่ะแล้วก็ไม่ได้ใส่พวกเม็ดอัลมอนด์หรืออะไรเลย
ค่ะ อ่าแล้วแล้วแล้วเวลาเวลาทำวัตถุดิบใช้เนยอะไรคะ
อ่าใช้มาการีนค่ะต้องบอกว่าใช้มาการีน
อ่า เพราะว่านุชขายราคาย่อมเยาใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ
ในตลาดที่เขามีกำลังซื้อมากๆอย่างเงี้ยนะคะนุชทำทำถุงเท่าไหร่เวลาไปขาย
ใช่ค่ะ ก็สิบบาทค่ะอาจารย์ก็จะขายประมาณห้าชิ้นสิบบาท
ห้าชิ้นสิบบาท
แต่ก็ใช้มาการีนที่เป็นอีกเกรดค่ะ
ที่คุณภาพดีนะใช่ไหมคะที่คุณภาพดี
ใช่
นะคะ แล้วเวลาบรรจุถุงนุชบรรจุแบบไหนมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างเรามีตัวอย่างอยู่ด้านนู้นว่าเวลาเราจะบรรจุ
ค่ะมีค่ะ
ภัณฑ์
อันนี้คือลักษณะถุงที่ที่บรรจุขายอยู่นะคะก็จะประมาณนี้สิบบาท เนี่ยค่ะ
วันไหนที่ขายดีที่สุด
วันโกนค่ะ
ไม่รู้ว่าโกนอะโกนใดอะโกนผมเหรอ
<laughs> อ๋อ วันก่อนวันพระค่ะก็เรียกว่าวันโกน
อ๋อนะคะวันก่อนวัน
ค่ะก็จะขายดีขายดีมากหรือก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม ที่ คนไม่ได้ไปทำงาน
ค่ะ ใช่แต่ว่า
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่น่าประหลาดใจแทนที่ว่าเด็กๆจะชอบกลับกลายเป็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะชอบ
อืมนะคะ
ค่ะ
แต่บางทีเรา
เด็กๆกลับไม่ชอบซื้อรับประทานแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ซื้อไปรับประทาน
ทำไมล่ะเพราะว่าผู้ใหญ่
ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าลักษณะของ โดนัทที่ได้เนี่ยมันนุ่มนะคะ
หนึ่งนะคะ
มันจะนุ่ม
ที่จริงแล้วถ้าเด็กๆเลือกเลือกทานเนี่ยก็จะได้คุณค่าทางอาหารมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งไข่ไก่ใช่ไหมอ่าที่เราใส่ลงไปนะคะ ได้ทั้งไขมันจากเนยนะคะ ได้คาร์โบไฮเดรตจากแป้งนะคะเนี่ยทีนี้ถ้าเรามีพวกถั่วมีใส่พวกเม็ดมะม่วงลงไปเนี่ยก็ก็ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้เราเห็นว่าส่วนที่เราจะมาตกแต่งนะคะก็ ง่ายๆนะคะ บางทีถ้านุชทำแบบสีๆอย่างเงี้ย จากที่นุชบอกว่าผู้ใหญ่ชอบตอนนี้เด็กอาจจะมาชอบก็ได้ถ้านุชไปเติมสี เห็นไหมเด็กๆเนี่ยบางทีเห็นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะกลัวขมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วว่าจากที่ทำสีเข้มก็ต้องมีสีสันมาตกแต่งหน้าแบบนี้แหละนะคะนุช
ค่ะ
ถ้ามีสีชมพูยิ่งโอ้โหจะยิ่งสดใสเข้าไปใหญ่เลยนะวันนี้อาจจะสีแบบยังไม่ถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะมีแค่มีเขียวมีเหลืองมีส้มอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วอาจจะมีขาวด้วยก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าในส่วนของตัวช็อกเนี่ยนะคะมันมีหลากหลายนะคะมีทั้งช็อกโกแลตสีขาวแล้วก็สีต่างๆเพื่อที่
ค่ะ
เวลาที่เรามาทำขนมขายเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจลูกค้าอีกอย่างหนึ่งถ้าหากเราทำแบบธรรมดาสีสันธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองบรรจุดูว่าถ้าเราจะขายเด็กเนี่ยไอ้ส่วนที่ตกแต่งเนี่ยค่ะนุช อ่าแต่ว่าก็ต้องเป็นไงคะ ช็อกโกแลตเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งซะก่อนนะ
ค่ะใช่ใช่
ทิ้งให้มันแห้งซะก่อน นะเดี๋ยวโทษทีนะเดี๋ยวเราจะต้องนำถาดมาวางไว้ข้างหน้านี่จะได้มองเห็นชัดๆหยิบใช้สะดวก บางท่านอาจจะบรรจุเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมหรือจะ ใส่ถุง แบบนี้นะคะแบบที่เราใช้
ค่ะ
ไม้เนี่ยนะคะอ่า
ไม้เสียบ
อาจจะเลือกไม้ยาวๆสักนิดนึงนะคะเสียบให้สีที่มันแตกต่างกันตอนนี้ขนมที่เราจะมาบรรจุเนี่ยก็ต้องต้องเป็นไงก่อนนุ้น
มันก็ต้องแห้งก่อนนะคะ
หนึ่งช็อกโกแลตที่จะราดข้างหน้านี่ต้องแห้งให้สนิทซะก่อน
ช็อกโกแลตนี่ต้องแห้ง ค่ะ
สองตัวขนม
ก็ต้องเย็น
ต้องเย็นนะคะเช้าๆไม่ได้นะ
ค่ะ <laughs>
คือ มันไม่มีความร้อนนะคะท่านผู้ชมต้องเย็นซะก่อนเราถึงจะนำมาบรรจุใส่ถุงใส่กล่องเพราะมิฉะนั้นขนมของท่านผู้ชมเวลาถ้ามันยังร้อนอยู่มีความร้อนอยู่ข้างในเวลาเราบรรจุไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีไอ
ค่ะ ไอใช่ค่ะก็จะทำให้ขนมเสียง่าย
ไอร้อนออกมานะคะพอไอร้อนออกมาเกาะที่ถุงมันก็จะพอเจอนานๆเข้ามันก็จะกลายเป็นหยดน้ำ
ค่ะ
นะคะมันก็จะมีความชื้นที่สะสมอยู่ใน ถุงในบรรจุภัณฑ์ของเราเวลาท่านผู้ชมเอาไปขายนะถ้าวันนี้ยังขายไม่หมดพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นไงคะ
ค่ะ ขึ้นลาได้
อาอาจจะมีโอกาสเสียได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันนะคะต้องดูแลด้วยนะคะต้องต้องทำให้ถูกนะคะเราถึงจะบรรจุ
ค่ะ
ขนมของเรานั้นออกมาแล้ว เก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนสูตรกันอีกสักนิดหนึ่งว่าในส่วนของโดนัทจิ๋วที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะมันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมค่ะร่อนรวมกับผงฟูนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาโกโก้ห้าสิบกรัมนะคะ
สี่อย่างนี้ร่อนรวมกันนะคะ
สี่อย่างนี้ ร่อนรวมกันค่ะ
น้ำตาลทรายล่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายสามร้อยกรัมค่ะแล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะไข่ไก่สี่ฟองค่ะ
สามอย่างนี้เอามาตีรวมกัน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะใส่แป้งที่ร่อนรวมกับผงฟูใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เติมในส่วนผสมของนมสดนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็คนจนส่วนผสมเข้ากันนะคะเติมในส่วนผสมของเนยละลายอีกสองร้อยกรัมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่เสร็จเรียบร้อยก็คือพอร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะตีไข่น้ำตาลเกลือเรียบร้อยแล้วเทแป้งใส่ลงไปในอ่างไข่
ค่ะ ค่ะ
คนให้เข้ากันใส่นมใส่เนยละลายก็เป็นอันว่าส่วนผสมของโดนัทนี่เรียบร้อยก็รอพิมพ์อย่างเดียวว่าต้องทำพิมพ์ให้ร้อนนะคะทาเนยขาวบางๆตักในส่วนของตัวแป้งหยอดลงไป
เนยละลายค่ะ
จะตกแต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออัลมอนด์สไลด์ก็ได้เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อย่างน้อยสัก
ค่ะ
จนกระทั่งส่วนผสมของแป้งเนี่ยสุกพอสุกแล้วก็ตักขึ้นมาวางพักไว้ให้เย็นแล้วก็จะมาตกแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตละลายก็ได้นะคะก็จะเป็นช็อกสีช็อกขาวนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมสามารถที่จะนำมาตกแต่งหรือถ้าหากเราจะไม่ตกแต่งก็ได้ก็จะได้ในส่วนของเม็ดมะม่วงกับอัลมอนด์สไลด์ตกแต่งไปแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพอทิ้งไว้เย็นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาตกแต่งใส่
หีบห่อของเราค่ะใช่
ภาชนะใส่หีบห่อนะคะเพื่อที่จะจำหน่ายนะคะหรือถ้าเลี้ยงเด็กๆก็อาจจะทำเป็นไม้ๆอย่างเงี้ยนะคะ
ไม้ไม้อย่างนี้
โรงเรียนเปิดเทอมแล้วกลับมาบ้านเจอ
ขนมแบบนี้
บราวนี่นะคะโดนัทบราวนี่หรือโดนัทรสอื่นๆนะคะทานคู่กับน้ำหวานกับนมก็ได้นะคะเราจะเห็นว่าถ้าเราทำเองนะคะก็หนึ่งก็จะได้ของที่มีคุณภาพ
<laughs> ค่ะใช่
แล้วก็ได้ปริมาณที่มาก
ค่ะ
นะคะก็ประหยัดรายจ่ายนะคะแล้วก็มีความ สนุกสนานนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เราจะเห็นว่านะคะสำหรับการทำโดนัทจิ๋วไม่ได้ยากจนเกินไป
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับรายการครัวการอาชีพของเราเนี่ยนะคะนอกจากรายการสดวันศุกร์กับวันอังคารแล้วนะคะวันอังคารก็คือรายการของอาจารย์อรอนงค์ที่
ค่ะ ค่ะ
สอนเกี่ยวกับอาหารว่างขนมไทยวันศุกร์ก็จะเป็นเบเกอรี่สำหรับวันจันทร์วันอังคารนะคะวันพุธวันพฤหัสเราก็ยังมีในส่วนของที่เป็นเทปนะคะถ้าท่านผู้ชมที่ มีจานรับดาวเทียมดูเองก็สามารถที่จะดูได้ในช่อง นะคะสิบสามหรือช่องเก้าสิบสามถ้าท่านเป็น
ช่องดี แอล ที วี สิบสาม
ดี แอล ที วี สิบสามนะคะถ้ามีจานรับดาวเทียมก็เปิดไปที่ช่องเก้าสิบสามนะคะก็จะพบกับรายการครัวการอาชีพตั้งแต่เช้าวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะพอวันบ่ายๆวันจันทร์ก็จะมีอีกตอนบ่ายโมงนะคะก็จะเป็นเทปเก่านะคะพอวันจันทร์ตอนช่วงเย็นนะคะประมาณหกโมงเย็นก็จะพบกับเราอีกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถที่จะดูได้ทุกวันเพียงแต่ระยะเวลามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็ต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้พบกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ